สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่ารองนายกอ้วนเซ็ง นึกว่าจะเห็นการเมืองแบบใหม่สุดท้ายก็เหมือนเดิม เนื้อหาใจความนะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้พูดถึงเรื่องการแถลงนโยบายของรัฐบาล ภูมิธรรมบอกว่าอย่างนี้ครับ เราเริ่มด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจแล้วก็ดูว่าอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดทุกคำแนะนำเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานำกลับมาคิดนะครับ แม้จะมีคำดูหมิ่นดูแคลนด้อยค่ากันบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วครับที่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลจะมองปัญหาเนี่ยไม่ตรงกัน แต่ที่เสียใจคืออยากจะเห็นการทำงานร่วมกันทั้งฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาล อยากจะให้เป็นการเมืองแบบใหม่เห็นอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ควรจะสนับสนุนเห็นอะไรติติงก็ควรจะว่ากันไปเถอะครับแต่กลับมองทุกอย่างเนี่ยเลวร้ายไปหมดทั้งที่เพิ่งจะเริ่มงานไม่กี่วันแค่นั้นเอง นักข่าวก็ถามว่าตอนนี้มีการแบ่งงานรองนายกรัฐมนตรีแล้วหรือไม่ภูมิธรรมบอกว่ามีการพูดคุยกันแล้วนะครับแล้วก็แบ่งงานรองนายกกันบ้างแล้วแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีนะครับ นักข่าวก็ถามว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกมีม็อบใส่ผ้าใบประท้วงแล้วก็เรียกร้องให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับไปติดคุกเนี่ยจะเป็นปัญหาในการบริหารหรือไม่ ภูมิธรรมบอกว่าไม่เป็นปัญหาหรอกครับ เรารับฟังทุกความเห็นนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และกรอบการทำงานก็ชัดเจนอยู่แล้วซึ่งประชาชนเนี่ยให้กรอบเวลาในการทำงานมาสี่ปีตัวชี้วัดที่ดีที่สุดก็คือใจของประชาชนถ้าหากว่าครบสี่ปีประชาชนพอใจก็ถือว่าเราเนี่ยทำงานสำเร็จ ผมถึงบอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยกังวลมากเกินไปหรือเปล่าครับ ใจร่มๆครับใจเย็นๆอยากให้ร่วมมือกันเพื่อให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าและไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ